สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับผมเท็ดดี้และรายการ Zad Channel นะครับเนื้อหาสาระสำหรับตอนนี้ครับเป็นเคล็ดลับเกี่ยวกับการใช้ ไลน์ Application ในเรื่องของการส่งต่อรูปภาพครับผม เวลาที่เราต้องการจะส่งต่อรูปภาพนะครับ อย่างที่เรารู้กันดีว่าเดี๋ยวนี้มันมีกฎหมายที่เรียกว่า pdpa ครับผม เวลาจะส่งรูปใครไปไหนสักที่หนึ่งเนี่ยบางทีมันอาจจะเกิดปัญหาในภายหลังได้ก็ได้นะครับ หรือว่าการจะส่งรูปตัวเองแต่มีรูปคนอื่นติดอยู่ด้วยเนี่ยก็เกิดปัญหาได้เช่นกันครับ อย่างรูปรูปนี้นะผมจะทำวิธีการส่งรูปรูปนี้โดยการเบลอหน้าของเจ้าหน้าที่กู้ภัยสองท่านตรงนี้นะครับผมก่อนที่จะส่งออกไปครับผมวิธีการที่เราจะทำก่อนส่งออกไปไม่มีอะไรยากครับโดยปกติเราจะมาแตะตรงปุ่มวงกลมนี้ใช่ไหมครับแต่ทีนี้ครับเราจะมาแตะตรงบริเวณพื้นที่ว่างพื้นที่อื่นตรงนี้ครับเมื่อแตะเข้าไปครับก็จะเกิดกับแถบเมนูพวกนี้ขึ้นมาให้เราเลือกใช้ครับแล้วตัวเมนูที่เราจะเลือกใช้นั่นคือในส่วนที่เขียนว่าโมเสกตรงนี้เองครับผมเมื่อเราแตะคำว่าโมเสกไปตรงนี้นะฮะเราก็สามารถที่จะแตะจุดใดจุดหนึ่งนะครับผมเพื่อจะสร้างกรอบครับแนะนำให้แตะตรงส่วนเกินนะครับอย่าแตะตรงหน้าโดยตรงครับสร้างกรอบตรงนี้ครับผมแตะปั๊บแล้วก็ลากลงมาครับให้กลายเป็นสี่เหลี่ยมจะเอาแบบเบลอทั้งตัวแบบนี้ก็ได้นะครับหรือจะเอาแบบเบลอเฉพาะหน้าก็ได้หากต้องการทำการแก้ไขนะครับให้มาคลิกปุ่ม undo ตรงนี้ครับที่อยู่ด้านบนนะฮะยกเลิกนะครับยกเลิกครับผมแล้วจะทำการแก้ไขเราก็ทำใหม่อีกครั้งหนึ่งครับโมเสกที่เราจะเลือกใช้สามารถใช้ได้แบบสองอย่างครับคือแบบโมเสกหรือจะแบบเบลอๆทั่วๆไปก็เลือกเอาได้จากตรงนี้เลยนะครับเราลองมาเปลี่ยนใช้แบบเบลอๆกันดูนะครับและลากกรอบขึ้นมาครับผมนี่ฮะเพียงแค่นี้ครับเวลาเราจะแชร์รูปต่างๆออกไปก็จะได้ปลอดภัยจากปัญหาเรื่อง pdpa ครับผมเสร็จปุ๊บเราก็แตะที่คำว่าเสร็จสิ้นครับจากนั้นก็มากดส่งที่ปุ่มด้านล่างนี้ได้ตามปกติเลยครับเมื่อเรากดส่งรูปรูปนี้ไปครับก็จะเกิดการเบลอของคนที่อยู่ข้างๆเราหรือคนที่อยู่รอบๆเราทำให้ตัดปัญหาในเรื่องของการไปรบกวนสิทธิ์ของผู้อื่นในการที่ส่งหน้าของเขาเข้าไปในรูปต่างๆหรือเราอยากจะเบลอบางส่วนของข้อความของเอกสารของรูปรูปนั้นก็ใช้วิธีเดียวกันนี่เลยล่ะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตามเรานะครับสวัสดีครับ